ครับสำหรับการขัดเคลือบสีรถนะครับเป็นบริการใหม่จากทางร้านประเสริฐของเราการขัดเคลือบนั้นช่วยอะไรบ้างนะครับคือหนึ่งเลยครับเพิ่มความเงางามคืนความใสให้สีรถให้เหมือนวันแรกที่ออกรถมาใหม่ๆเลยครับส่วนอย่างที่สองนะครับคือช่วยลดรอยขีดข่วนจากเศษหินเศษทรายนะครับที่กระเด็นมาใส่รถของเรานะครับและอีกอย่างนะครับยังช่วยลดคราบเหลืองคราบฝังแน่นนะครับที่เกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลานาน ส่วนการเคลือบนะครับจะช่วยปกป้องผิวรถสร้างชั้นฟิล์มป้องกันแสงแดดฝุ่นละอองและมลภาวะล้างรถได้ง่ายขึ้น เพราะสิ่งสกปรกจะไม่เกาะแน่นนะครับ ลดคราบน้ำและคราบฝังลึก หากคุณสนใจบริการขัดเคลือบสีรถจากทางร้านประเสริฐแอร์แอนด์ซาวด์สนใจสอบถามรายละเอียด สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ร้าน ศูนย์ สี่ สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ เจ็ด อย่าปล่อยให้ความหมองหม่นของสีรถกลายเป็นภาพจำของรถคุณ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลรถที่คุณรัก แล้วพบกันที่ร้านประเสริฐแอร์แอนด์ซาวด์โคราชครับ